Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight.
สวัสดีครับ กลับมาเจอกับอันปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกหนึ่งคลิปนะฮะอยู่กันที่เดิมเช่นเคยนะครับ ศูนย์รวมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้สำหรับคลิปนี้เนี่ยจะเน้นไปทางเอาใจพี่ๆที่เป็นผู้หญิงสุภาพสตรีนะครับ ต้องการหารถหรือออกรถใช้งานคันแรกสักคันหนึ่งอันมีคันนี้แนะนำให้นะครับ คลิปนี้ครับเราอยู่กับเจ้า MITSUBISHI MIRAGE 1.2 GLS S สิงคโปร์นะฮะเป็นตัวท็อปนะครับ ซึ่งเป็นอีกรุ่นหนึ่งแน่นอนนะฮะสำหรับในสายอีโคคาร์3สูบผู้หญิงน่าใช้มากนะครับ หรือว่าเป็นแบบนักศึกษานะครับคนนักศึกษาจบใหม่ หรือว่ากำลังเริ่มปฏิบัติงานในครั้งแรกนะฮะมีงานทำและเราเดินทางไกล อยากมีรถส่วนตัวใช้มิราจตรงนี้ถือว่าตอบโจทย์มากครับ ในส่วนของตัวรถนะฮะนี่ถือว่าเป็นอีกสีหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้เห็นตามท้องถนนกันเยอะมากนะครับ จะนับรวมว่าเป็นสีพิเศษด้วยได้ไหม ตรงนี้ถือว่ายังไม่ได้ถึงขนาดนั้น เพราะว่ามันเป็นตัวสีในเฉดในการเลือกสำหรับตัวรถอีโคคาร์แฮชแบ็ก5ประตูนะครับ สีเดิมโรงงานครับไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายนะครับ อันนี้ไม่มีแน่นอนอันรับประกันในเรื่องตัวคุณภาพ เพราะนั้นถ้าเกิดยังซื้อไปแล้วพบเจอเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ ด้านหน้าก็จะมีการตัดด้วยกรอบที่เป็นแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็โลโก้มิซูเป็นแบบโครเมียม นี่คือตัวท็อปนะ สำหรับไฟหน้านะครับก็จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light นะครับ แล้วก็คิ้วกันชนล่างก็จะเป็นแบบโครเมียมกอดตัดหมอกนะครับ มีมาให้ครบทั้งหมดแล้วก็ตัว daylight อยู่ในชุดด้านล่างอีก 1 ชุดซ้ายขวานะครับ ถือว่าครบแหละสำหรับในส่วนของตัวราคาถ้าเกิดในครั้งแรกหรือว่าในครั้งเดียวเราเสียไปปุ๊บกับตัวรถที่เป็นอีโคคาร์ในส่วนของตัวท็อป อันนี้ถือว่าคุ้มมากและมีออปชั่นมาให้ครบครันลองดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับสำหรับ 1.2 ลิตรเนี่ยในรหัส A 3A92 เนี่ย ถือว่าเป็นตัวครับที่เราจะเห็นกันได้อย่างค่อนข้างที่จะบ่อย แต่ MITSUBISHI ครับ เน้นในเรื่องของตัวเครื่องไมเวกนะฮะมีการเอาระบบหรือว่าเทคโนโลยีสำหรับตัวไมเวกมาผสมลงรวมกับอีโคคาร์3สูบเรียงรุ่นนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตัวเครื่องเดิมนะครับ ตามจุดตามซอกตามมุมต่างๆ ไม่มีเป็นตัวคราบน้ำมันเครื่องซึม เครื่องแห้งๆฟิตๆไม่หลวมนะครับ ABS นะฮะยังมีใส่มาให้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับในเรื่องตัวการ service เนี่ย หัวนน็อตอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะถ้าเกิดเราจะทำเองอยู่ที่บ้านเนี่ยยังสามารถทำได้เลยนะครับถอดอะไรพวกนี้ก็ง่ายแล้วก็อย่างตัวคานหน้านะครับอันนี้คือชัดเจนเลยความที่มันเว้นระยะในช่วงของตัวช่องไฟนะครับความสวยงามที่มันมีการทำมาจากโรงงานอยู่แล้วมันก็ต้องเป็นอย่างส่วนแบบนี้นะครับแล้วก็น็อตฝากระโปรงนะฮะไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับเราแปลกใจไหมฮะสีด้านนอกเนี่ยแม่งม่วงแบบม่วงกิ๊บเลยม่วงออกแดงเลยด้วยซ้ำแต่สำหรับอย่างตัวสีด้านในนะฮะจะเป็นตัวสีอ่อนๆไม่ได้ม่วงเหมือนตัวด้านนอกตรงนี้คือสิ่งที่ถูกต้องครับเพราะว่าสำหรับในส่วนของตัวภายในเนี่ยคือมันเป็นตัวสีแห้งแต่ถ้าเกิดอย่างด้านนอกมันก็จะมีการคุมการขัดอะไรมาพวกนี้ด้วยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้ฮะสำหรับการดูแล้วก็เช็ครายละเอียดของตัวรถอีกหนึ่งจุดก็จะเป็นอยู่หลังตัวแผงเครื่องยนต์นะครับตรงนี้เช่นเดียวกันนะฮะถ้าเกิดเรามองเห็นผ่านตัวฉนวนกันความร้อนด้านหลังเครื่องยนต์เนี่ยเราก็จะรู้ได้เลยนี่คือในส่วนขององค์ประกอบสำหรับตัวรถอีโคคาร์น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับเดี๋ยวต่อไปฮะเรามาดูด้านข้างกันบ้าง สำหรับตัวด้านข้างครับนี่คือในรุ่นจำเพาะที่มีการแบ่งออกมาอีกรอบหนึ่งนั่นคือในเรื่องตัวล้อแม็ก ถ้าเกิดสำหรับมิราจเนี่ยมันจะมีไล่ step ขึ้นมาจากล้อกระทะแปะแล้วก็มาเป็นตัวแม็กอลลอยสีเงินแล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัวท็อปสุดจะเป็น two-tone นะฮะปัดเงาแบบนี้นะครับตัวยางเนี่ยเป็นขอบ15อันนี้ก็จะเป็นตัวยางปี22อันนี้เบิกให้ใหม่นะครับส่วนสำหรับกระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ในตัวอันนี้ก็จะเป็นตัวหลอดแบบ LED เช่นเดียวกันนะครับคิ้วกันศาสตร์นะฮะมีให้ครบนะครับแล้วก็ตัวกระจกบังลมหน้าหรือว่าทั้งส่วนของ4บานด้านหลังเดิมโรงงานทั้งหมดกระจกไม่เคยมีการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็สับแดงทางด้านฝั่งนี้เนี่ย มันยังเป็นตัวเบ้ากุญแจที่ใช้ไว้ขันอยู่นะฮะไก่พวกแบบอย่าง Attrage ถ้าเกิดเป็นตัวอย่าง Attrage เนี่ยจะเป็นตัวปุ่มกด Smart Entry อันนี้ก็คนละอย่างกันนะฮะในการที่มันไล่แล้วก็ใส่เป็นตัวออปชันมาให้รถค่อนข้างที่จะ body ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายแต่มันจะดูอย่างภายนอกอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้ครับสำหรับตัวรุ่นนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่แก้โจทย์นะฮะแล้วก็บอกให้คุณลูกค้าหลายๆท่านได้ทราบว่ามันใช้งานได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายและพื้นที่ในการโดยสารเช่นเดียวกันเราอาจจะดูว่าด้านนอกเนี่ยมันเล็กแต่จริงๆด้านในไม่เล็กเลยนะครับเรามาดูด้านท้ายกันบ้างครับ สำหรับตัวฝาท้ายเนี่ยฝาท้ายเดิมนะฮะ โลโก้มิตซูโลโก้มิราจนะครับอยู่ครบนะฮะแต่สำหรับตัวด้านฝาท้ายจะมีมาให้แล้วอันนี้หน้าแปะนะฮะฝาท้ายมีมาแต่สำหรับตัวมือเปิดด้านข้างไม่มีมาให้ตรงนี้ก็จะเป็นตัว Smart Entry นะครับแล้วก็ตัวโคมไฟท้ายนะฮะไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับตัวไฟเบรกเนี่ยก็จะเป็นตัวหลอดแบบ LED นะครับแล้วก็สปอยเลอร์หลังนะฮะไฟเบรกด้วย3นะครับเสาอากาศก็จะเป็นแบบธรรมดาแล้วก็ตัวกล้องมองหลังมีมาให้นะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดูด้านในกันบ้างครับ สำหรับพื้นที่ตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่เป็นจุดเด่นและก็เอกลักษณ์สำหรับตัวรถแฮชแบ็ก5ประตูนะฮะเบาะตอนหลังสามารถพับเก็บได้นะครับแบบ 60 ต่อ 40 ดึงใช้งานได้สบายๆเลยครับเราจะทำให้พื้นที่เบาะตอนที่2หรือว่าที่เก็บของด้านหลังเนี่ยเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่หรือว่าห้องบรรจุโดยสารขนาดใหญ่เนี่ยสบายๆเลยนะครับแล้วก็สำหรับอย่างตัวลอยนะฮะเม็ดอาร์คนะครับด้านหลังพวกนี้เช่นเดียวกันครับความที่มันเว้นระยะในช่วงของช่องไฟเนี่ยถือว่ามันเป็นกรรมวิธีการผลิตจากโรงงานแบบนี้ถือว่าสวยของเดิมจากโรงงานนะครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดอย่างรถเก๋ง body เล็กๆ body สั้นๆแบบนี้เราดูประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับหรือถ้าเกิดไม่งั้นเนี่ยสมมุติว่าเรารับชมตัว body ไปแล้วจะไปดูในเรื่องของตัวเครื่องสักนิดนึงก็ได้เช่นเดียวกันแต่รับประกันเลยว่ารถคันนี้พร้อมใช้งานแน่นอนและจบในราคาเดียวเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันต่อครับโอเคครับคราวนี้เนี่ยเป็นส่วนของภายในห้องโดยสารกันบ้างแล้วครับอีกหนึ่งจุดนะฮะที่เราจะให้คุณลูกค้าได้เห็นตัวรถอย่างชัดเจนและก็ครบองค์ประกอบสำหรับตัวรถ1คันนะครับคอนโซลหน้าเนี่ยมีเป็นตัว Airbag นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้และก็จะเป็นตกแต่งในโทนเฉดสีดำซะเป็นส่วนมากนะครับส่วนตัวหน้ากากคอนโซลกลางเนี่ยจะเป็นสีดำเป็น no black นะฮะแล้วก็เครื่องเล่นเนี่ยดูนะครับที่มิตซูให้มานะสำหรับตัวรถอีโคคาร์นะเป็นตัวจอแบบ touch screen นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นทุกอย่างได้ใช้งานได้ตามปกติทั้งหมดแล้วก็ส่วนสำหรับตัวแอร์ครับเป็นแบบปรับ auto ถึงจะยังไม่ใช่เป็นตัว dual zone ก็ไม่เป็นไรครับแค่ auto แค่นี้ถือว่าเฟี้ยวแล้วก็หรูแล้วนะครับด้านล่างก็ได้เป็นที่วางแก้วน้ำ2ใบนะฮะแล้วก็ตัวช่องเสียบ USB จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะฮะส่วนตัวเกียร์ครับเขาจะมีมาเป็นตัว D 2 แบบนั่นคือ D ธรรมดากับเป็นตัว DS แล้วก็ตัวเกียร์ L นะครับไว้พอเวลาที่เราลงทางลาดชนลาดชันอะไรพวกนี้ก็ไว้เข้าเกียร์ L ได้นะครับสำหรับตัวพวงมาลัยครับเป็นแบบ 3 ก้าน multifunction แน่นๆนะครับฝั่งซ้ายมือนี่มัลติมีเดียทั้งหมดเลยฮะระบบคำสั่งเสียงกดรับกดวางฝั่งขวามือนี่ก็จะเป็นตัว cruise control ระบบควบคุมความเร็วโดยอัตโนมัติไม่น่าเชื่อมันจะใส่มากับตัวรถในเครื่องยนต์ 1.2 ลิตรได้นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ามีดีกว่าไม่มีนะครับ Engine Start ครับตัวเซ็นเซอร์กะระยะการชนด้านหน้ามีมาให้และก็ตัวกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัวหรือว่า traction control นะครับสำหรับกระจกครับเป็นแบบปรับไฟฟ้านะฮะตัว Central Lock ไม่มีครับมันจะเป็นตัวระบบ Central Lock แบบ automatic นะฮะแล้วก็พับกระจกมองข้างกับตัวกระจกมองข้างนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับกุญแจครับสำรองมีให้ ชัดเจนเลยนะฮะสำรองมีให้เป็นตัวกุญแจรีโมทนะครับ smart keyless แล้วก็ตัวเบาะครับอันนี้ถือว่าแน่นอนใหม่กริบไม่มีรอยใช้งานเลยแม้แต่นิดเดียวเบาะหนังสีดำครับแล้วก็เดินเป็นตัวด้ายแดงสภาพใหม่สวยเลยไม่มีรอยขาดไม่มีรอยยุ่ยหรือว่าไม่มีรอยยับนะครับและก็อีกหนึ่งอย่างที่อันได้มีการทำเพิ่มเติมให้สำหรับมิราจคันนี้นั่นคือตัวพรมเนี่ยอันจะใส่เป็นตัวลาย diamond cut ไว้ให้ เพื่อความสวยงามและก็ทำความสะอาดสำหรับตัวรถภายในได้ง่ายมากขึ้นนะฮะมันก็จะมีในส่วนตัวไมค์แล้วก็เซ็นเซอร์จะอยู่ทางด้านฝั่งนี้นะครับเป็นตัวเซ็นเซอร์กะระยะการชนด้านหน้าส่วนสำหรับการใช้งานครับคันนี้รถปี 2018 ใช้งานไปแล้ว 40,000 โล ไมล์แท้รับประกันเช็คศูนย์ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถครับแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้อีกทีหนึ่งไปครับ เรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะครับพี่ๆทุกท่านครับคุณลูกค้าที่น่ารักของทุกคนครับสำหรับตัวรถเข้าใหม่ฮะในสายโยคา5ประตูคันนี้น่าสนใจมากนะครับอย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดอย่างเป็น พี่ๆผู้หญิงสุภาพสตรีนะครับแต่ไม่ใช่ว่าผู้ชายไม่น่าใช้นะครับคือมันใช้งานได้หลากหลายอยู่แล้วแหละแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดอย่างสีม่วงเปลือกมังคุดแบบนี้อันว่าพี่ๆผู้หญิงหลายๆท่านน่าจะชอบกันนะครับคราวนี้เรามาฟังราคากันบ้างครับสำหรับมิราจปี 18 ตัวท็อปคันนี้อันตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 359,000 บาท อันย้ำนะครับ 359,000 บาท ประหยัดไปกว่าออกห้างป้ายแดงแน่นอนนะและเป็นตัวรถปีใหม่ด้วยนะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะมีเครดิตหรือว่าคุณลูกค้าจะไม่มีเครดิตก็สามารถเป็นเจ้าของ MITSUBISHI MIRAGE คันนี้ได้ถ้าเกิดสนใจเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ID Line add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดการออกรถหรือเอกสารออกรถเพิ่มเติมได้เลยจะตกผ่อนเดือนละ 6,000 บาท 72 งวด เบาๆครับไม่หนักจนเกินไปไหวสำหรับทุกๆคนอยู่แล้วแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip.